การนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับมัธยมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ของนางสาวมาทวดีคงธนเชา โรงเรียนเวียงป่าเป้าวิทยาคม จังหวัดเชียงราย เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวมาทวดีคงธนเชา ตำแหน่งครู ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนเวียงป่าเป้าวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเชียงราย ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู โดยตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งข้าราชการครู ข้าพเจ้ามีความยึดมั่นในการครองตน ครองคน ครองงาน และปฏิบัติหน้าที่การสอนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ส่งผลให้ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ครูสนับสนุนการออม กิจกรรมยอดนักออมในโรงเรียนธนาคาร ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ครูดีเด่นด้านการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ครูผู้มีผลงานระดับดีมาก ด้านพัฒนาผู้เรียนจากการวิจัยในชั้นเรียน ครูที่ปรึกษาในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนยอดเยี่ยม ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ทักษะและนิสัยที่ถูกต้องดีงามแก่ศิษย์ ได้อย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนและชุมชน ข้าพเจ้ามีคติพจน์ในการปฏิบัติหน้าที่คือ ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด และเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจแก่ผู้เรียน ให้ผู้เรียนสามารถค้นหาและพัฒนาศักยภาพของแต่ละคนได้ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมในการจัดการเรียนรู้ ผ่านทฤษฎีการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ ให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนความสามารถในการคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต การใช้เทคโนโลยี และการสื่อสาร ตลอดจนสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม มาผสานกับรูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ และมาทะโมเดล ดังนี้ M จาก Mindset คือการส่งเสริมทักษะกระบวนการคิด เน้นสร้าง Mindset เชิงบวกต่อการเรียนและการใช้ภาษาอังกฤษ A จาก Active Learning ใช้ทฤษฎีการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ จัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติจริง T จาก Technology ใช้เทคโนโลยีในการส่งเสริมการเรียนรู้ทางภาษา และส่งเสริมสมรรถนะด้านเทคโนโลยีแก่ผู้เรียน H จาก Happy สร้างความสุขแก่ผู้เรียนและผู้สอน A จาก Along Together เดินทางไปด้วยกัน ประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งผู้เรียนกลุ่มอ่อน กลุ่มปานกลาง และกลุ่มเก่ง เน้นความเสมอภาค เท่าเทียม ไม่มีผู้เรียนกลุ่มใดถูกทอดทิ้ง ข้าพเจ้าได้นำทั้ง สาม กลยุทธ์นี้มาใช้ในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมุ่งเน้นพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เริ่มจากการปรับทัศนคติให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าและความสำคัญของภาษาอังกฤษ จากนั้นแบ่งกลุ่มผู้เรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับวัฒนธรรมในชุมชนของตน จัดทำ Storyboard และ ทรี ซี Vlog ที่มีคอนเซปต์เน้น Culture Community และ Creativity จากนั้นพูดนำเสนอวัฒนธรรมท้องถิ่นผ่านการสื่อสารปากต่อปากทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ Vlog ช่วยให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการนำเสนอด้วยภาษาอังกฤษ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ เห็นคุณค่าและเกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของท้องถิ่นตน อีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่นสู่สายตาชาวโลก ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัล ครูผู้สอนมีความสามารถจัดการเรียนรู้ จนส่งผลให้สถานศึกษามีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเป้าหมาย ร้อยละสาม จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เปรียบเทียบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านสถานศึกษาได้รับการประกันคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และด้านผู้เรียนได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันร้องเพลงสากลประเภทชาย ระดับชาติ รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันโต้วาทีภาษาอังกฤษระดับภาคเหนือ รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันร้องเพลงสากลประเภทหญิง ระดับภาค รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันร้องเพลงสากลประเภทหญิง ระดับภาค รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันละครสั้นภาษาอังกฤษ ระดับเขตพื้นที่ รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันละครสั้นภาษาอังกฤษ ระดับเขตพื้นที่ และทั้งหมดนี้คือกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ที่ข้าพเจ้าได้สรรสร้างขึ้น จากการประยุกต์ใช้ทฤษฎีการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ การสอนแบบสืบเสาะหาความรู้และมาทะโมเดล โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข เน้นให้ผู้เรียนมีประสบการณ์ตรงในการเรียนรู้ จากการแสวงหาและศึกษาค้นคว้า เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการค้นหาและสร้างองค์ความรู้ ตนเอง สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อีกทั้งยังมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาภาษาอังกฤษอีกด้วย ขอบคุณค่ะ